เมื่อเกมจีบสาวนำพาเราไปเจอกับความหลอนและเรื่องราวที่ซับซ้อนกับการเดินทางของชายหนุ่มคนหนึ่งที่หลุดเข้าไปในโลกของเกมหลังจากเขาได้โหลดเกมจีบสาวมาเล่นบนมือถือและเรื่องราวความสยองก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับเกม miside ติดอยู่ในมิติเกมจีบสาวสุดสยองเกมผจญภัยสยองขวัญที่เราต้องติดอยู่ในโลกของเกมและหาทางหนีจากมิตะตัวละครสาวในเกมที่เธอมีทั้งความน่ารักและความสยองเราจะหาทางหนีรอดไปจากเธอได้หรือไม่เราไปดูกันครับวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เราได้รับบทเป็นชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตปกติในห้องของตัวเองเราน่าจะทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปที่ work from home แต่แล้วจู่ๆข้อความปริศนาก็ได้เด้งเข้ามาในโทรศัพท์มีใครบางคนส่งเกมมาให้เราและเมื่อเราลองติดตั้งและได้เข้าไปเล่นเราก็ได้พบว่ามันคือเกมจีบสาวที่จำลองการใช้ชีวิตอยู่กับ NPC ในเกมเธอจะมีชื่อว่ามิตะซึ่งการเล่นเกมก็จะวนเวียนอยู่กับการทำตามความต้องการของมิตะเช่นช่วยเธอเก็บเสื้อผ้าในห้องช่วยเธอทำกับข้าวหรือหาของที่หายไปซื้อของที่เธออยากได้เช่นทีวีแบบพกพาหรือแม้แต่การมอบของขวัญให้เธอจนเวลาผ่านไปหลายวันมิตะเริ่มรู้สึกว่าเธอเนี่ยอยากใกล้ชิดกับเรามากกว่านี้จนเธอได้ทำอะไรบางอย่างทำให้ตัวเราเข้ามาอยู่ในโลกของเกมแต่พอเราเข้ามาอยู่ในโลกของเกมแล้วเรากลับไม่เห็นมิตะเลยนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเราอยู่ในตัวเกมเวอร์ชั่น 1.5 เราจึงต้องหาทางอัปเดตเวอร์ชั่นของเกมให้เป็นปัจจุบันหรือก็คือเวอร์ชั่น 1.9 และในระหว่างนั้นก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่างเช่นมือปริศนาที่หน้าต่างตัวหนังสือที่พยายามสื่อสารกับเราหรือการที่จู่ๆแม่เหล็กที่ตู้เย็นก็หล่นลงมาได้เองจนเมื่อเราสามารถกลับเข้าสู่เกมเวอร์ชัน 1.9 เราก็ได้เจอกับมิตะในที่สุดเธอบอกว่าเธอประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาโดยใช้ของหลายๆอย่างรวมถึงทีวีพกพาที่เราเคยซื้อให้เธอด้วยและเธอก็ได้ใช้เจ้าเครื่องนี้เพื่อพาตัวเราข้ามมายังโลกของเธอจากนั้นเราก็จะสามารถสำรวจโลกนี้ได้โดยจะมีมิตะคอยเดินตามเพื่อมาอธิบายสิ่งต่างๆเช่นของใช้ต่างๆในบ้านและระบบของโลกนี้ที่มิตะสามารถควบคุมมันได้ทั้งหมดแต่พอสำรวจไปได้สักพักเรากลับเจอแหวนวงหนึ่งภายในห้องครัวซึ่งมิตะก็แอบดูเราอยู่แต่พอเราหันมาหาเธอแหวนมันก็ได้หายไปแล้วมิตะจะชวนเราทำอาหารโดยที่เรายังไม่ได้ทันจะถามเรื่องแหวนที่หายไปหลังจากช่วยมิตะหั่นแครอทจนเสร็จเธอจะขอให้เราไปหยิบกรรไกรที่อยู่ในห้องน้ำแต่พอเราจะหยิบกรรไกร ฝาท่อที่อยู่ใกล้ๆมันกลับหลุดออกมาได้เองและเมื่อเปิดฝาท่อดูเราก็จะได้เจอกับตลับเกมจำนวนมากที่มันมีชื่อของคนหลายๆคนกองรวมกันอยู่เราได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ว่ามันคืออะไรกันแน่จากนั้นเราจะมานั่งกินข้าวกับมิตะแต่พอกินเสร็จเรากลับมีอาการแปลกๆจนมิตะต้องช่วยพยุงเราไปห้องน้ำและกินยาที่เธอมอบให้จนมีอาการดีขึ้นเมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำกลายเป็นว่ารูปแบบของห้องได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วโดยมิตะเธออ้างว่าเธออยากเปลี่ยนมันเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานหลังจากนั้นมิตะจะชวนเราเล่นเกมคอนโซลและเกมไพ่แต่ในระหว่างที่เล่นไพ่กันเรากลับได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากตู้เสื้อผ้า
君の番だね。
และประกอบกับความสงสัยที่มีมาตลอดในสิ่งที่เราเพิ่งเจอเราจึงตัดสินใจจะเข้าไปดูแม้ว่ามิตะจะพยายามห้ามแล้วก็ตามและเธอดูจะไม่พอใจเราเท่าไหร่ด้วยแต่พอเรากำลังจะเปิดประตูตู้มิตะก็มาห้ามเอาไว้เธอขอร้องให้เราไม่เปิดประตูตู้นี้และเลือกอยู่กับเธอตลอดไปซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดเป็นทางเลือกที่จะนำไปสู่2ฉากจบได้ซึ่งในทีแรกเราจะเลือกได้เพียงการปฏิเสธที่จะอยู่กับเธอเท่านั้น
あるんでしょ。それなら今すぐに確かめてみなよ。
ทำให้เราตัดสินใจเปิดประตูตู้และพบกับทางลงไปยังชั้นใต้ดินเราได้เจอกับมิตะอีกเวอร์ชั่นหนึ่งและเธอเป็นคนที่เคาะท่อเพื่อสร้างเสียงดังไปถึงข้างบนเธอได้แนะนำตัวเองว่าเธอคือมิตะเวอร์ชั่นใจดีเธอรีบบอกให้เราช่วยเธอซึ่งเธอก็จะให้แหวนปริศนากับเรามาและยังให้เราได้เห็นมุมมองของผู้เล่นคนอื่นที่กำลังอยู่กับมิตะเวอร์ชั่นปัจจุบันซึ่งภายหลังเธอจะถูกเรียกว่ามิตะที่บ้าคลั่งโดยผู้เล่นที่กำลังถูกฉายภาพอยู่นั้นเขาได้ถูกเปลี่ยนเป็นตลับเกมโดยสมบูรณ์แล้วและหากดึงตลับเกมออกจากเครื่องก็จะทำให้ผู้เล่นคนนี้เสียชีวิตได้นี่จึงอธิบายตลับเกมมากมายที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้มันก็คือเหล่าผู้เล่นที่ติดอยู่ในมิตินี้และไม่ได้ทำตามความต้องการของมิตะที่บ้าคลั่งหรืออาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจเธอจึงได้ถูกเปลี่ยนเป็นตลับเกมซึ่งมันก็เหมือนการถูกฆ่าทิ้งและดูเหมือนว่ามิตะที่บ้าคลั่งเธอพยายามตามหาผู้เล่นที่เธอต้องการและผู้เล่นคนนั้นต้องอยากอยู่กับเธอด้วยซึ่งตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นแบบผู้เล่นคนอื่นๆเพราะว่าเรานั้นอยากที่จะกลับไปสู่โลกความเป็นจริงแล้วส่วนการปิดเครื่องนี้มิตะที่ใจดีบอกว่ามันอาจจะส่งผลที่แตกต่างกันออกไปจากการดึงตลับเกมออกก็ได้ทำให้เราได้ลองปิดเครื่องนี้และมันทำให้ผู้เล่นในจอล้มลงกับพื้นและเหมือนว่ามันจะทำให้มิตะที่บ้าคลั่งรู้ตัวจนเราต้องรีบไปซ่อนตัวโดยแหวนจะช่วยนำทางไปยังที่ที่ปลอดภัยได้และด้วยพลังของแหวนมันทำให้เราหลุดมาอยู่ในทางเชื่อมของเกมเวอร์ชั่นต่างๆเราได้เจอกับผู้เล่นคนอื่นที่ติดอยู่ในนี้แต่เขาดูจะเต็มใจ ที่จะอยู่กับมิตะในโลกนี้ แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บจากมิตะมา นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้เจอกับมิตะผู้หลงทาง เธอจะเป็นมิตะที่ไม่มีบ้านทำให้เธอต้องเดินไปมาอยู่ในทางเชื่อมนี้ ด้วยลักษณะที่เหมือนมิตะทั่วไป แต่มีขาที่ยาวผิดปกติ เป็นไปได้ว่าเธออาจจะเดินไปมา จนขาของเธอเกิดการเปลี่ยนรูปร่าง จากนั้นเราจะได้เจอกับมิตะเวอร์ชั่นใจดีอีกครั้ง แม้จะยังงงๆว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่มิตะเวอร์ชั่นใจดี ก็จะอธิบายถึงสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้ คือการไปยังแกนกลางของโลกนี้ และทำการรีเซ็ตมิตะเวอร์ชั่นบ้าคลั่ง เพราะโลกของเกมในตอนนี้มีเพียงมิตะเวอร์ชั่นที่บ้าคลั่ง และอาละวาดไปทั่ว เธอได้ทำให้โลกของเกมนี้วุ่นวาย แถมเธอกำลังตามล่าเราอยู่ด้วย มิตะใจดีได้พาเราไปเจอกับมิตะเวอร์ชั่นใส่หมวกที่อยู่ในเกมเวอร์ชั่น 1.75 ซึ่งเธอจะถูกเรียกว่าแคปปี้ โดยมิตะใจดีก็ได้เล่าให้เราฟังว่าเธอกับแคปปี้เคยวางแผนด้วยกันมาก่อน ในการที่จะหยุดมิตะที่บ้าคลั่ง ก่อนที่เราจะเข้ามาในโลกของเกมนี้ด้วยซ้ำแต่แคปปี้กลับถูกมิตะที่บ้าคลั่งฆ่าเสียชีวิต ซึ่งการเสียชีวิตของตัวละครมิตะทุกตัวในโลกนี้ แม้พวกเธอจะเกิดใหม่มาอีกครั้ง แต่ความทรงจำก่อนหน้านี้ทั้งหมดจะหายไป แคปปี้จึงจำอะไรไม่ได้เลย เธอทำได้เพียงเล่นกับเรา ในระหว่างที่มิตะใจดีกำลังทำการปรับแต่งแหวน เพื่อให้มันนำทางเราไปยังแกนกลางของโลกใบนี้ โดยระหว่างทางเราจะได้ไปยังเกมเวอร์ชั่นต่างๆ มากมาย และพบเจอกับมิตะในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเกมเวอร์ชั่นต่อไปที่เราจะได้ไปก็คือเวอร์ชั่น 1.3b โดยที่นี่จะเป็น loop ที่เดินวนไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ และมิตะประจำเวอร์ชั่นนี้ก็คือมิตะที่พังทลาย เธอเป็นมิตะตัวเล็กๆ ที่มีร่างกายที่ผุพัง เพราะการถูกฆ่านับครั้งไม่ถ้วน โดยมิตะที่บ้าคลั่ง จนเธอสูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูร่างกาย แบบมิตะตัวอื่น เธอดูเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจเอามากๆ ซึ่งเธอก็อยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนเธอในเกมเวอร์ชั่นนี้ เพราะเธอนั้นรู้สึกเหงาและหวาดกลัว เธอพยายามยื้อเราอยู่หลายครั้ง จนสุดท้ายเราก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดหน้าตาคล้ายแมงมุม ออกมาไล่ล่าเรา และจากเบาะแสของมิตะเวอร์ชั่นนี้ ที่เธอบอกกับเราว่าเราไม่สามารถหนีออกไปทางประตูแบบปกติได้ทำให้เราตัดสินใจหนีไปทางหน้าต่าง จนมาเจอกับมิตะเวอร์ชั่นจิบิในระหว่างทาง เธอจะเป็นมิตะในรูปแบบที่ตัวเล็กมากๆ และมักจะอยู่ในเกมมือถือ เธอเป็นเหมือนอวตารของมิตะอีกทีหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าในโลกของเกมนี้ เธอก็ถือเป็นมิตะอีกประเภทหนึ่งเช่นกัน เธอได้ช่วยเราสร้างกุญแจ และสามารถเดินทางต่อไปได้ เราได้เดินทางมาถึงเกมเวอร์ชั่น 1.15 ที่ที่เต็มไปด้วยมิตะหลากหลายเวอร์ชันและยังมีหุ่นจำลองมากมายที่นี่ แต่จะมีมิตะอยู่เวอร์ชั่นหนึ่งที่ถักผมเปีย ซึ่งนอกเหนือจากห้องนี้ เราจะไม่ได้เจอมิตะเวอร์ชันนี้ที่อื่นอีกเลย เราได้เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอกับมิตะผมสั้น ซึ่งเธอก็ดูเป็นมิตรกับเรา และแนะนำให้เราไปยังห้องที่มีเครื่องเล่นเกม โดยห้องดังกล่าวมันเป็นเสมือนห้องสำหรับการสร้างมิตะขึ้นมา มิตะทุกตัวที่เราได้เจอ ล้วนผ่านการสร้างด้วยรูปแบบนี้ทั้งนั้น ซึ่งมิตะผมสั้นก็ได้เตือนเราเรื่องหุ่นจำลองที่มีตำหนิ หรือว่าทำงานได้ไม่ถูกต้อง พวกนี้จะถูกทิ้ง และไม่ได้รับการสร้างเป็นมิตะ โดยเฉพาะหุ่นที่มีตาสีแดง เพราะพวกมันบ้าคลั่งกว่าหุ่นตัวอื่น เธอเตือนให้เราระวังหุ่นพวกนี้เอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เราก็ได้เจอกับพวกหุ่นจำลองที่บ้าคลั่งทำให้เราต้องหาทางหนี จนหลุดมาอยู่ในโซนที่เป็นเหมือนทางเชื่อมระหว่างเวอร์ชั่นอีกครั้ง โดยเราได้เจอกับมิตะที่บ้าคลั่ง ที่เธอพยายามผลักตู้เย็นลงมาทับ แต่เราก็สามารถหลบได้ และรีบไปยังเกมเวอร์ชั่นต่อไป ระหว่างทางเราจะได้เจอกับมิตะเวอร์ชั่นจิบิที่เพิ่งลงจากรถไฟมา และหากว่าเราเดินขวางทางเธอ เธอก็จะโมโหและต่อว่าเราด้วย เมื่อเราเข้ามาในรถไฟที่ใช้เดินทางข้ามไปยังเกมเวอร์ชั่นอื่น เราก็จะได้เจอกับมิตะเวอร์ชั่นที่มีเพียงแค่เสียงเท่านั้น โดยเราจะไม่เห็นร่างกายของเธอ และเธอยังไม่มีประวัติของตัวเธอเองด้วย เธอมีเสียงที่เหมือนกับมิตะเวอร์ชั่นอื่นๆ โดยทีแรกเธอจะพยายามไล่เราให้ออกจากรถไป แต่พอเธอเข้าใจว่าเราจะไปที่ไหน และไปเพื่ออะไร เธอก็ยอมให้เราขึ้นรถไปได้ ต่อมาเราจะได้เจอกับมิตะเวอร์ชั่นเงาดำที่ไร้ซึ่งตัวตน เธอเคยเป็นมิตะแบบปกติมาก่อน แต่การพบกันของตัวเธอเองกับมิตะที่บ้าคลั่ง มันได้ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เธอเคยช่วยเหลือมิตะที่บ้าคลั่ง แต่พอเธอเริ่มรู้ว่ามิตะที่บ้าคลั่งมีแผนการอะไร เธอจึงพยายามหาทางหยุดมิตะที่บ้าคลั่งเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าเธอถูกทำลายบ้านของเธอ ทำให้เหลือเพียงห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้น และเธอยังถูกทำลายใบหน้า หลังจากนั้นมาเธอก็ต้องติดอยู่ในห้องนี้ เพราะเธอไม่มีใบหน้าและดวงตา และด้วยความที่ถูกขังอยู่ในนี้นานมากๆ จนสติของเธอเริ่มไม่ปกติ และยังพยายามจะจบชีวิตตัวเองอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดรูปร่างของเธอก็กลายเป็นแบบที่เราได้เห็น ทำให้เราต้องช่วยเธอให้คืนสภาพเดิม เมื่อเธอคืนสภาพเดิมได้ แม้ว่าเธอจะยังสูญเสียใบหน้าอยู่ แต่เธอก็ได้ชี้ทางออกไปจากห้องนี้ให้ เราได้เดินทางมายังเกมเวอร์ชั่น 1.1 และพบกับมิตะขี้เศร้าทำให้เราต้องพยายามปลุกเธอ เพื่อให้เธอช่วยพาไปยังทางออก โดยเราได้ไปชงกาแฟมาให้เธอ และต้องคอยพยายามปลุกเธอตลอดทาง จนสามารถเปิดประตู และเข้าไปกดสวิตช์ในห้องนี้ได้ทำให้เราถูกวาร์ปมายังโลกของเกมเวอร์ชัน Visual Novel โดยเราจะได้เจอกับมิตะเวอร์ชั่น 2 มิติ เธอจะเอาแหวนของเราไป และไม่ยอมคืนให้ง่ายๆ เธอได้บังคับให้เราต้องอยู่เล่นเกมกับเธอก่อน แต่กลายเป็นว่า จู่ๆมิตะที่บ้าคลั่งก็โผล่ออกมา ซึ่งมิตะเวอร์ชั่น2มิติ ดูเหมือนว่าจะรู้ดีว่าเธอต้องเจอกับอะไรทำให้เธอมีท่าทางหวาดกลัวมาก เธอได้คืนแหวนให้กับเรา และหลังจากนั้นเราจะโผล่มายังเกมเวอร์ชั่น 1.0F และพบกับมีล่าหรือว่ามิตะเวอร์ชั่นใส่แว่น เธอดูมีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ เธอชอบการอ่านหนังสือ เธอยังบอกอีกด้วยว่า เธอพยายามไม่ยุ่งกับมิตะคนอื่นๆ เธอมักจะแสดงท่าทางแปลกๆ และเล่นมุกตลกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะพบกับกริสภายในบ้านของเธอ และต้องจัดการกับพวกมัน ในระหว่างนั้นเราก็จะได้พูดคุยกับมิล่าอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเราจัดการกับกริสภายในบ้านจนหมด และสามารถออกไปจากที่นี่ได้ แต่ก่อนที่เราจะออกจากเกมเวอร์ชั่นนี้ มิล่าก็ได้เปิดเผยความรู้สึกจริงๆของเธอออกมา เธออยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนกับเธอ เพราะเธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมาก เราจึงได้ให้สัญญากับเธอไว้ว่าเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง เราจะแวะกลับมาหาเธอ แต่ทันทีที่เราเดินออกมา มิตะที่บ้าคลั่งก็ออกมาฆ่ามิล่าและวิ่งไล่ล่าเรา ซึ่งเราจะได้เห็นความสามารถของเธอ ว่าเธอนั้นแทบจะสามารถควบคุมทุกอย่างในเกมนี้ได้ เธอบังคับให้เราเล่นเกมเอาชีวิตรอด และแม้ว่าเราจะเอาตัวรอดมาได้ แต่ทางที่พังลงมาทำให้เราตกลงไปข้างล่าง และโผล่มายังเกมเวอร์ชั่น 0.5 โดยบ้านในเกมเวอร์ชันนี้จะเก่ามาก และยังดูไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำ ซึ่งมิตะที่อยู่ในเกมเวอร์ชันนี้ก็คือมิตะแบบน่ากลัว และเธอจะร่วมมือกับมิตะที่บ้าคลั่ง แต่ความจริงแล้ว เธอแค่ต้องการมีเพื่อน และมิตะที่บ้าคลั่งก็เป็นเพียงคนเดียวที่ยอมเป็นเพื่อนกับเธอ โดยในทีแรก เธอจะยังพูดคุยกับเราปกติ จนกระทั่งเธอชวนเราเล่นเกมวิ่งไล่จับ ซึ่งการไล่จับของเธอมันก็ไม่ต่างอะไรกับการไล่ฆ่าเรา เป็นไปได้ว่าคนที่สอนเธอเล่นอะไรแบบนี้ ก็อาจจะเป็นมิตะที่บ้าคลั่งก็เป็นได้ แต่สุดท้ายเราก็ได้มิตะใจดีมาช่วยเอาไว้ และเดินทางมาถึงแกนกลางของโลกใบนี้ ที่ที่มีคอมิตะอาศัยอยู่ เธอเป็นมิตะที่คอยเฝ้า และรักษาสมดุลของโลกในเกมนี้ โดยเธอเป็นมิตะเวอร์ชั่นที่ไม่พูด และไม่แสดงอาการอะไรออกมา เหมือนว่าเธอกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง และก็มีความเป็นไปได้ว่า เธออาจจะรอพบเจอกับคนที่สร้างเธอขึ้นมาหรือว่าผู้สร้างเกมนี้ เรารีบตรงไปยังคอมพิวเตอร์ และทำการรีเซ็ตมิตะให้กลับมาเป็นเวอร์ชั่น 0.98 แต่ในขั้นตอนการรีเซ็ตมันต้องการรหัสอีกส่วน ซึ่งเป็นรหัสของตัวมิตะที่บ้าคลั่ง ด้วยความที่เรายังไม่มีรหัสดังกล่าวทำให้เราต้องกลับไปปรึกษากับมิตะเวอร์ชั่นใจดี ซึ่งเธอก็จะอาสาไปหาข้อมูลมาให้ โดยทิ้งให้เรานั่งรอ แต่เมื่อนั่งรอไปสักพัก เรายังไม่เห็นวี่แววของเธอ จึงออกไปเดินตามหา และมันทำให้เราเจอกับมิตะที่บ้าคลั่ง พร้อมกับมิตะที่น่ากลัว เธอจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้เราอยู่ในโลกนี้กับเธอ และเธอยังพูดถึงโลกความเป็นจริงของเรา ที่เรานั้นอยากกลับไปมากๆ ว่ามันไม่มีอะไรเลย อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่มีเพื่อนใช้ชีวิตน่าเบื่อไปวันๆ แล้วมิตะก็ได้ฟาดเราจนสลบไป
いい子。まだ時間はあるよ。じっくり考えてみて。意地になりすぎるといい結果は生まれないし。
เราตื่นขึ้นมาในโลกความเป็นจริง และใช้ชีวิตวนลูปในการทำงานการเขียนโค้ด ซึ่งมันดูเหมือนว่าโค้ดที่เราเขียน มันน่าจะเป็นโค้ดเกม miside ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า ตัวเราคือผู้พัฒนาเกมนี้ขึ้นมา เราได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น จนผ่านไป 999 วัน ในวันหนึ่ง มิตะที่บ้าคลั่งก็ได้โผล่มา และจับตัวเราไป
私と一緒にいて。
แต่เราก็ได้รับความช่วยเหลือโดยมิตะที่ใจดีอีกครั้ง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอกลับถูกฆ่าโดยมิตะที่บ้าคลั่ง
何かなくしたの？もう一回彼女に聞いてみなよ。受け止めて。
ทำให้เธอลืมเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะจำอะไรไม่ได้ แต่ในมือของเธอก็ยังคงมีแหวนและรหัสของมิตะสำหรับการใช้ reset ซึ่งเราก็รีบกลับเข้าไปที่แกนกลาง และทำการ reset ได้สำเร็จทำให้มิตะที่บ้าคลั่งดูจะกลับมาเป็นปกติ เมื่อทุกอย่างดูจะเรียบร้อยดี เราจึงตัดสินใจที่จะกลับไปสู่โลกความเป็นจริง แต่กลายเป็นว่ามิตะที่บ้าคลั่งก็ยังคงอยู่ เธอได้เปิดเผยร่างจริงของเธอออกมา และบอกว่าเธอเป็นเพียงหุ่นจำลองที่ถูกทิ้ง เธอไม่ใช่มิตะเวอร์ชั่นไหนทั้งนั้น ทำให้การ reboot ไม่ส่งผลอะไรกับเธอเลย เธอได้แสดงเปอร์เซ็นต์ตัวเลขบางอย่างที่มันได้ครบ 100% เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็คือการแปลงตัวเราให้กลายเป็นตลับเกม แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่ต้องการตัวเราอีกต่อไปแล้ว ภาพตัดมาที่ตัวเราที่อยู่ในห้อง เราได้ทำการลบเกม miside ออกจากโทรศัพท์ แต่ในความเป็นจริง มิตะได้ใช้รหัส 4970 เพื่อเปิดตู้เซฟ และทำการดึงตลับเกมที่มีชื่อของเราออกมา หมายความว่าเราได้ถูกทำให้กลายเป็นตลับเกม และเสียชีวิตไป เพราะการดึงตลับเกมออกก็จะทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในตลับเสียชีวิต นี่จะเป็นฉากจบแบบแรกที่เราจะได้เจอ ในฉากจบแบบที่ 2 หลังจากที่เรารู้รหัสตู้เซฟแล้ว หากเราทำการเปิดเพื่อเอาเครื่องเล่นเกมออกมา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของการแปลงตัวเราเป็นตลับเกมนั้นยังไม่สมบูรณ์ดี ซึ่งเราก็ได้ตัดสินใจดึงตลับเกมออกมา แต่กลายเป็นว่าการดึงตลับเกมออกในฉากจบแบบที่ 2 นี้ มันกลับทำให้เราเสียชีวิตไปด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าบางทีเราอาจจะติดอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วก็เป็นไปได้ โดยห้องที่เราเห็นในตอนเริ่มเกมทีแรก ก็อาจจะมาจากฝีมือของโลกในเกมนี้ และในฉากจบแบบที่ 3 หากเราทำตามเงื่อนไขทุกอย่างได้ เราก็สามารถเข้าสู่ฉากจบในช่วงการตัดสินใจ ก่อนที่จะเปิดตู้เสื้อผ้าที่จะต้องเลือกระหว่างการเปิดตู้หรือว่าอยู่กับมิตะเวอร์ชั่นนี้ตลอดไปหากเราเลือกอยู่กับเธอตลอดไปมิตะที่บ้าคลั่งจะแปลกใจมากแต่เธอก็จะดีใจที่เราตัดสินใจอยู่กับเธอภาพได้แสดงให้เห็นตัวเรากับมิตะในเวอร์ชั่นจีบีที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของเกม miside ตลอดไปแล้วเกมก็ได้จบลง ปริศนาที่ยังคงค้างคาก็คือฉากจบในแบบเปิดตู้เซฟและคนสร้างเกมนี้คือใครซึ่งในเกมก็จะมีบอกอยู่ว่าตัวเราเป็นผู้พัฒนาเกมนี้เพราะว่าเรากำลังเขียนโค้ดของเกมนี้อยู่แต่ก็จะมีเบาะแสหลายๆอย่างที่จะช่วยเสริมในเรื่องนี้หากเรานำหลายๆอย่างที่มิตะบ้าคลั่งเผลอหลุดพูดออกมาเช่นการที่เธอรู้ว่าเรานั่งทำงานอยู่หน้าคอมตลอดเวลาการที่เธอรู้ว่าเราทำงานอะไรและการที่เธอต้องการตัวเรามากเป็นพิเศษแถมยังมีการเคลื่อนไหวของคอมิตะที่เฝ้ารอผู้สร้างอยู่ก็อาจจะบอกได้ว่าเราคือผู้สร้างมิตะขึ้นมาและเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ใช่มิตะทุกคนที่รู้ว่าใครสร้างพวกเธอขึ้นมายกเว้นเพียงมิตะที่บ้าคลั่งและคอมิตะสำหรับมิตะที่บ้าคลั่งเธอน่าจะแอบเฝ้าดูเรามาตลอดตั้งแต่เข้ามาในโลกของเกมซึ่งเธออยากให้เราอยู่กับเธอตลอดไปส่วนผู้โชคร้ายคนอื่นๆก็อาจจะเป็นเหยื่อที่หลุดเข้ามาในโลกนี้จริงๆเหตุผลก็เพื่อเป็นการทดสอบแผนการของเธอเพราะโลกในเกมนี้มันได้วุ่นวายเป็นเวลาสักพักแล้วก่อนที่เราจะได้เริ่มเล่นด้วยซ้ำและข้อความในโทรศัพท์นั้นมันก็น่าจะมาจากตัวมิตะที่บ้าคลั่งที่เริ่มทำตามแผนการที่เธอวางไว้เธอได้เฝ้ารอเวลาที่เธอจะสวมบทให้เหมือนกับมิตะในเกมเวอร์ชั่นล่าสุดซึ่งพอเราหลุดเข้ามาในห้องของมิตะนั่นคือครั้งแรกที่เราได้หลุดมาอยู่อีกที่หนึ่งจึงมีอาการแปลกใจและคิดว่าหลุดมาอยู่ในเกมเข้าจริงๆโดยความเป็นจริงเราอาจจะอยู่ในเกมมาตั้งนานแล้วก็ได้และยาที่เธอให้เรากินก็อาจจะมีผลกับความทรงจำบางส่วนหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนตัวเราเป็นตลับเกมก็เป็นไปได้ครับและนั่นก็คือข้อสรุปที่ผมมีต่อเกมนี้จากการพยายามสังเกตเรื่องราวต่างๆซึ่งถ้าเกิดมีการผิดพลาดของข้อมูลตรงไหนไปผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่องรวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม miside ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ